สวัสดีครับ พบกับงานต่อเติมบ้านช่างเบิร์ดโมดิฟายนะครับ กับช่องสุชาติชาแนล กำลังเตรียมชิ้นงานอยู่นะครับ มีช่างเชื่อมช่างฮอตครับ กับช่างเบิร์ด บากหัวตันทันนะครับ สวยงาม ราคาเดิมครับ
แต่ทำให้มันยุ่งยากขึ้น
ทำให้มันยุ่งยากครับ พอรีบขึ้นตอนนี้แดดร้อนครับ เอางานในร่มก่อนครับ นี่ครับ งานละเอียด ช่างเบิร์ดบากหัวนะครับ เดี๋ยว PE 1เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา PE 2อีกคลิปหนึ่งนะครับ ต่อเติมนี่บ้านโมเดิร์นครับ ช่างทั้งหมด 13 ช่างนะครับทำช่างมาจากทั่วประเทศนะครับ ดูมาจบที่ช่างเบิร์ดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สร้างบ้าน ต่อเติม
สร้างบ้าน
งานปูนงานเหล็กน็อกดงน็อกดาวน์ครับ กับช่างเบิร์ด โมดิฟายครับ